ครูดีสร้างคนดีกี่ล้านวิธีครูยืนยันที่จะทำ เรื่องวัยมันไม่สำคัญแม้ต่างรุ่นกันแต่ใจเราไม่ต่างเลย ถ้าย้อนคืนวันเดือนปีชีวิตครูนี้ก็มันเหมือนกับเธอ ตอนนี้สิ่งเดียวที่อยากประสบพบเจอคือเห็นเธอ เติบโตและมีชีวิตที่ดี
เจ้าพระนครลงกา เมื่อเพลาเสด็จออกยังท้องพระโรง วินิจฉัย ภายใต้ นพประดลมหา เสวตฉัตร แน่นขนัดด้วยเสนาข้าราชการ พ่อพระเจ้ามารพันแปร และประสบพบพระน้องรัก มาประนดทศนักทางพระที ให้ชื่นชมสมฤดีเป็นหญิงนัก จึงมีพิปรายทักว่าดูราน้องรักร่วมชีวี เจ้าปกป้องวังหน้า นั้นยังมีแต่ผาสุก หรือโรคภัยสิ่งใดทุกข์มาแผ่วผ่าน จงชี้แจงแจ้งการเถิด อนุชา ผม ประสาททองอาราม หรือครูมืดปัจจุบันเกษียณอายุราชการแล้ว10 กว่าปี ก่อนเกษียณก็ดำรงตำแหน่งเป็น หัวหน้ากลุ่มวิจัยและพัฒนาการ การแสดงเกษียณอายุราชการแล้วทางกรมศิลปากรก็ยัง ให้ความเมตตา ยังใช้งานผมอยู่ ก็ให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านของ นาฏศิลป์ไทยจนปัจจุบันนี้ครับ การแสดงโขนหรือ นาฏศิลป์ไทยหรือศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศชาติมากครับ เพราะถือว่าเป็นของคู่บ้านคู่เมืองที่คู่กับสถาบันหลัก ของชาติก็คือ ชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ควบคู่กันเริ่มต้นตั้งแต่พระมหากษัตริย์องค์ปฐม บรมราชวงศ์จักรีคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชท่านโปรดโขนมาก และต้องการให้โขนนั้นฟื้นฟูยิ่งใหญ่เหมือนกับกรุงเก่าก็คือกรุงศรีอยุธยานั่นเองเพราะฉะนั้นจึงมีความสำคัญ อย่างล้นเหลือคู่กับประเทศชาติของไทยเรามา ครูก็มีโอกาสเข้ามาศึกษาเล่าเรียนในโรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากรเมื่อปีพุทธศักราช 2504 ซึ่งตอนนั้นโขนกำลังอยู่ในยุคที่กำลังพัฒนากำลังเฟื่องฟูมากในยุคของอดีตอธิบดีกรมศิลปากรคือท่านธนิตคุณครูผมก็มีโอกาสเข้ามาได้เรียน ด้วยความชอบ ด้วยความอยากเป็นนักแสดงเผอิญเราก็มีพื้นเพเดิมก็คือเป็นนักดนตรีปี่พาทย์เดิมด้วยก็มาฝากเรียนโรงเรียนนาฏศิลป์ เข้ามาเรียนเนี่ยโดยครั้งแรกเนี่ยไม่ได้เรียนโขนนะครับผมเรียนดนตรีไทยแต่มาเจอครู ที่ท่านมีเมตตามากๆอยู่ในโรงเรียนนาฏศิลป์คืออาจารย์เสรีวรรณธรรมอาจารย์ยอแสงภักดีเทวาอาจารย์เจริญเวชเกษมครูเหล่านี้เป็นผู้เห็นแววว่าเราชอบแสดงชอบสนุกเป็นผู้นำก็คัดเลือกขึ้นมาประมาณ15คน เป็นกลุ่มเรียกว่ากลุ่มศิลปินรุ่นเยาว์ ก็ทำการแสดงเรื่อยมา ครั้งแรกเป็นแสดงที่เวทีสังคีศาลาก็เป็นที่ถูกใจของประชาชน7วันเล่น7เรื่องเราอายุแค่10ขวบเราต้องจำได้หมดทุกเรื่องเลยฝึกกันนานมาก นอนรวมกันกินด้วยกันอยู่ด้วยกันมาหมดพอเล่นไปที่โปรดปรานก็มีเจ้านายพระองค์หนึ่งก็คือพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลที่คำพรท่านโปรดการแสดงโขนละครอะไรอย่างนี้มากท่านมาดูท่านก็เลยรับ เป็น เด็กในพระอุปถัมภ์ของพระองค์ท่านให้ทุนการศึกษาให้เรียนให้ที่อยู่จนเป็นผมมาในปัจจุบันนี้
ขณะที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนาฏศิลป์ในสาขาดุริยางค์ไทย ขณะนั้นครูมืดได้รับการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยทุกแขนง ทั้งการเรียนโขน ลิเก สวด แหล่ เห่ กล่อม การพากย์โขนละคร รวมทั้งการแสดงจำอวด โดยมีอาจารย์เสรีหวังในธรรม บรมครูด้านนาฏศิลป์ไทย เป็นผู้ดูแล และถ่ายทอดวิชาความรู้ในศาสตร์แห่งนาฏศิลป์ไทย จนได้รับการยอมรับว่าเป็นศิษย์เอกคนสำคัญมาจนปัจจุบันนี้
โขนเนี่ยแต่เดิมครูบาอาจารย์ที่ท่านกว่าจะทำมาอยู่ปัจจุบันเนี่ยท่านบอกว่ามัน ค้นหายากเลือดตาแทบกระเด็นแต่ปัจจุบันนี้ถือว่าโชคดีมากเพราะจากของหลวงนั้นก็เคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายมาสู่ประชาชนผมก็คือโชคดีอีกอย่างหนึ่ง คือได้สอบคัดเลือกให้เป็นข้าราชการนักเรียน คือเรียนหนังสือด้วยแล้วเป็นข้าราชการเป็นครูด้วย เขาเรียกว่าศิลปินสำรอง ครูสมัยโบราณท่านถ่ายทอดเนี่ยคือตัวต่อตัวปากต่อปากและอีกประการหนึ่งคือท่านร่วมแสดงกับเราด้วยเหมือนกับท่านสอนไปในตัวเราเป็นตลกกรมศิลปากรสิ่งที่ต้องศึกษาคือความรู้ เราต้องมีความรู้ในด้านของการแสดงอย่างสมบูรณ์เพื่อที่จะเชื่อมเรื่องต่อเรื่องสนับสนุนส่งเสริมตัวอื่นขึ้นมา วิชาตลกเนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากเรียนนะครับมันอยากเรียนแต่ตัวเอก บางคนยิ่งดูถูกอย่าว่าใครก็เล่นได้ โหยากนะครับฝึกทุกวัน ฝึกซ้ำๆทำซ้ำๆทำเดิมๆซ้ำอย่างเงี้ยจนมันเข้าหัวแล้วตั้งแต่2504จนปัจจุบันนี้ผมยังแม่นอยู่ปัจจุบันนี้ไม่ลืมเลย ปัจจุบันนี้ต้องสอนไม่ได้สอนเด็กแล้วเราต้องสอนผู้ที่เป็นข้าราชการแล้วเป็นครูแล้วที่ต้องออกปฏิบัติงานจริง เพราะเราต้องสอนอีกอย่าง ต้องทำให้ความเข้มข้นให้เขาเอาให้เขาถูกต้องมากยิ่งขึ้นเด็กเราก็ปูพื้นฐานให้เขา แล้วเขามาปรับ มาเหลา มาเกลาให้เขามีพยายามฝึกฝนตัวเองก็ต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ค่อยๆเสริมให้เขาไปเอาอย่างนี้ อันนี้อีกใส่อันนี้เข้าไปอันนี้อีกหยุดหายใจเนี่ยสำคัญที่สุดคือหายใจวรรคตอน อะไรเนี่ยต้องต่อเนื่องตลอดเพราะฉะนั้นต้องต่อตัวต่อตัว ปากต่อปากผมเรียนอะบทครูเนี่ยต้องจำให้ได้ทุกตัวอักษรเลย ครั้งแรกนะ ที่เรียนเนี่ย พอเสให้บทมา ไม่จำกัดเวลา มั่นใจเมื่อไหร่มาพากต่อหน้าครูให้ได้ยินให้หมด แล้วก็ห้ามผิดเลยไม่ได้ตัวถ้าผิด ไม่ต่อให้อีกเลยคุณไม่มีการเป็นคนพากเจรจาโขนของกรมศิลปากรอีกเลย
ตั้งแต่ผม เรียนจบป.6 ตอนนั้นก็อายุประมาณสัก12ได้นะครับมาสมัครเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์กรมศิลปากรพ่ออยากให้เรียนพ่ออยากให้เรียนที่นี่ ระหว่างเรียนไปก็คือ ดูไปด้วยคือดูหมายความบางทีเขามีซ้อมกันเรายังไม่ได้เล่นนะครับซ้อมก็ดูในวิไลจนกระทั่งได้เข้ามาร่วมแสดงในโรงละครแห่งชาติละเป็นตัวประกอบคือเป็นตัวเขนบ้างมากางกฎบ้างมาลากรถบ้างอะไรนะครับก็ได้มาเห็นได้มาเห็นแล้วก็ได้มาพบเจอกับคุณครูผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อยู่ในส่วนของสมัยก่อนเรียกว่ากองการสังคีตเริ่มฝึกฝนไปเรื่อยเริ่มได้คุยกับมืดบ้างแล้วป๋าเริ่มได้เห็นเราได้พากตั้งแต่ตอนเรียนบ้างเลยนะครับก็คือได้เห็นเรา แล้วก็เวลาป๋าพากผมไปดูทุกครั้งที่ไปพากโขนเวลาป๋าเล่นตลกเราบางทีเราก็ได้ดูอยู่ไกลๆบ้างอะไรเงี้ยครับป๋าเขาพากโขนสุดยอดมากนะครับสุดยอดในที่นี้คือน้ำเสียงหรือพลังหรือแม้กระทั่งเทคนิคหรือจังหวะการพากโขนเนี่ยไม่เหมือนใครเลยถ้าเราอยากเป็นสุดยอดแบบนี้เราต้องเรียนรู้จากคนที่สุดยอด ผมก็เลยตัดสินใจว่าเดินไปหาป๋าเลยครับตอนเย็นๆป๋าพอมีเวลาว่าไหมครับป๋าก็บอกว่า ทำไมอ่ะผมบอกว่าผม อยากมาฝึกหัดพากโขนกับป๋าครับ ป๋าบอกผมบอกว่า ป๋าก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่เองจะมาหาป๋า ผมตื้นตันได้พูดแล้วก็แบบซึ้งน้ำตาจะไหลนะครับมันเป็นความทรงจำได้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือก็ได้เริ่มฝึกหัดพากโขนกันมาเรื่อยๆ เวลาครูมืดทำงานครูมืดพากโขนหรือเล่นตลก เทคนิคพิเศษคือการเอาใจใส่เข้าไป ในการแสดงเอาใจใส่เข้าไปในคำพากแต่ละคำป๋าพากทศกัณฐ์บางทีผมดูยังกับป๋าลำเองเลยคือแบบดูป๋าพากแล้วคือป๋าคือทศกัณฐ์ตัวนั้นณตอนนั้นเลยครับสักวันหนึ่งผมต้องฝึกให้เป็นให้ได้อย่างป๋าเลยครับ
คือที่บ้านเป็นศิลปินตั้งแต่เกิดเลยทางพ่อเป็นลิเกทางด้านแม่เนี่ยเป็นแม่เพลงเกี่ยวข้าวลำตัดอีแซวฉ่อยแล้วก็เป็นปี่พาทย์ด้วยก็จะได้คลุกคลีกับพวกเสียงเพลงปี่พาทย์หรือว่าเกี่ยวกับการร้องเพลงการเอื้อนเอ่ยอย่างเงี้ยมาตั้งแต่กำเนิดเลยครับ คือตอนแรกผมเรียนนาฏศิลป์อ่างทองครับคือนาฏศิลป์ภูมิภาคจะมี หลายวิไลเหมือนกันฮะแต่ผมอยู่วิไลนาฏศิลป์อ่างทองภูมิภาคภาคกลาง ก็พอเรียนจบก็มาต่อที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ก็เรียนคณะศิลปิน คือความมุ่งมั่นเนี่ยอยากเป็นศิลปินของกรมศิลปากรคือไอดอลนี่คือคนที่เป็น ศิลปินของกรมศิลปากรนี่ต้องเป็นที่หนึ่งของ number one เลยของประเทศเลยก็ว่าได้ก็ได้สอบบรรจุได้ที่กรมศิลปากร 2551 ก็ได้เป็นนักศิลปิน ปฏิบัติงานโขนยักษ์ ตอนช่วงที่ผมบรรจุใหม่ๆเนี่ยครูมืดได้เกษียณไปแล้วตอนนั้นผมได้อยู่กับอาจารย์ถนอมนวลอนันต์คือเป็นอาจารย์ตลกอีกท่านหนึ่ง ซึ่งดึงผมขึ้นมาเล่นตลกอีกท่านหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นผมก็ไม่อยากเล่นเหมือนกันเพราะว่า ตลกเป็นอะไรที่เล่นยากไม่ใช่ว่าคนปกติธรรมดาจะเล่นกันได้นี่อาเขาถามว่าเรามีพื้นฐานของการเป็นลิเกการเป็นการแสดงละครชาตรีละครต่างๆที่เราเล่นข้างนอกมาไงครับก็เอามา adapt apply ครูก็เลยมาหัดกล่าวเล่นทีนี้ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่อาจารย์ประสาทหรือครูมืดเราเนี่ยฮะ ได้กลับเข้ามาเป็นผู้เชี่ยวชาญของกรมศิลปากรก็ได้เจอท่านในครั้งนั้น ก็ได้เริ่มแสดงกับท่านมาเรื่อยๆแล้วก็ได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่าน พอมาฝากตัวเป็นลูกศิษย์อย่างที่ผมได้รับการถ่ายทอดจากครูมืดก็จะมี พรานบุญจับนางมโนรา เป๋อป่องในชุดช่างขุนแผน แล้วก็ยังมีตลกในโขน ฤาษี แล้วก็ตลกต่างๆเยอะแยะมากมายคือคนที่จะเป็นตลกหลวงของกรมศิลปากรได้เนี่ยจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมในเรื่องนั้นๆอย่างครูมืดเนี่ยจะมีความรู้ในเกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมมากเพราะฉะนั้นการเป็นตลกหลวงได้จะต้องศึกษา และนำมาเล่าให้ตลกได้อย่างได้รับการถ่ายทอดเนี่ยนะครับผมก็ จะไปตัวต่อตัวก่อนเจอกับครูแล้วก็จะพูดกันตัวต่อตัว หรือว่านั่งคุยกันแล้วก็นั่งจดแล้วก็ดูวิธีการที่แกเล่นไว้หรือว่าบางทีมีบันทึกเทปที่ของเก่าๆของแกไว้เนี่ยผมก็จะจำแกมาก่อนจำมาเป็นการบ้านก่อนแล้วก็เอามา adapt ให้เป็นตัวของเรามากที่สุด ช่องว่างระหว่างวัยนะครับไม่มีปัญหาเลยครูกับเราเนี่ยเหมือนเรากับครูเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันเลยคือเล่นตลกแล้วไม่มีอะไรมากีดกั้นเราได้แบบว่า เล่นกันแล้วมีความสุขนะฮะ
ปัจจุบันนี้โลกมันก้าวไปข้างหน้าเราก็ต้องก้าวไปให้ทันโลกด้วย แต่เราอย่าลืมความเป็นไทยของเรา ของโบราณเนี่ยไม่ใช่ล้าหลัง ไม่ใช่ไม่ทันสมัย ยังใช้เป็นประโยชน์ได้ถึงปัจจุบันนี้ เราก็ค่อยแกะเอาออกมาสิครับมาใช้ให้กับเยาวชน ปลูกฝัง แนะนำเพิ่มเติมต่อให้เขา เขาจะได้มีความเป็นไทยเพราะ เราทุกคนเป็นคนไทย
คนพากย์โขนเนี่ย10 ปีเนี่ยบางทีจะหาสักคนหนึ่งยังหายากเลยอยากให้วิธีการพากย์หรือการพากย์ที่ป๋าพากย์เนี่ยยังคงอยู่สืบไปก็คือ ผมได้รับถ่ายทอดมายังไงผมก็จะพยายามทำให้ได้อย่างป๋าผมอยากสืบทอด การพากย์โขน วิธีการเล่นตลกของป๋าที่ป๋าเขาได้รับถ่ายทอดมานะครับ ให้ยังคงอยู่ยังคงอยู่คู่กับกรมศิลปากรตามความตั้งใจของป๋าผมนึกเสมอนะครับวันนี้ถ้าไม่มีครูมืดไม่มีครูเทิงไม่มีครูจรัญไม่มีผมวันนี้นะครับ
ชนเผ่าน้อยๆพวกเราเนี่ย ตัวเล็กๆกูมืดเอ่ยต่างๆเอ่ยเนี่ย พวกเราเหมือนฟันเฟืองเล็กๆหมุนฟันเฟืองตัวใหญ่ๆให้มันวิ่ง นี่คือเอกลักษณ์ของชาติ จนกลายเป็นเอกราชของชาติ คือฟันเฟืองตัวนี้ทำให้ประเทศชาติเราเนี่ยเกิดความเป็นอารยะ เพราะฉะนั้น ครูให้อะไรเรามาเนี่ยผมจะเก็บไว้หมดเพื่อสร้างเจนขึ้นใหม่ๆขึ้นมาตามเจตนารมณ์ของครูอีกครับ
เพราะผมจะสอนลูกศิษย์ทุกคนว่ามันยากนะเองคิดถึงครูบาอาจารย์ที่ท่านคิดดิท่านกว่าจะคิดออกจะเล่นออกมาได้นะมันแค่ไหนมันยากแค่ไหนเราเพียงแต่รักษาคงไว้แล้วทำตามปฏิบัติเท่านั้นเพราะเสไม่ต้องการให้คนทั้งประเทศไทยเล่นโขนเป็นท่านบอกไม่ต้องให้เขารู้จักโขนดูโขนเป็นสนุกกับโขนอย่าดูถูกอย่าทำลายแค่นี้พอแล้ว
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์